โอ้ มาแล้วยังเอ่ย stream ทั้งทั้งที่เพิ่งจะไปผ่าฟันคุดมาเนี่ยแหละ จะเปิดกาชาครับวันนี้ โอ้ย อาจจะพูดมากไม่ได้นะ ไปผ่าฟันคุดมาเมื่อวาน เลือดท่วมปากเลย ก็ต้นเดือนได้ตั๋วฟรีมา จะเปิดดูเลยว่า มันได้ไหม ตั๋วฟรี ตู้ว่ายน้ำ เป็นตู้ใหม่ของ เอ็น เอ นะครับ อ่ะให้ดูเลย ให้ดูเลย วะเพจกูมายังวะ เปิดไปดูไอ้ฉลาดเกมโกงอยู่ซีรีส์ไปเลยเนี่ย ดูหมาแสนดีไปเลยเนี่ย หมาแสนดีชุดนักเรียนนี่ น่ารักมาก อ่ะ น่าจะ น่าจะ stream ได้แหละ เสียงเกมประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ใช่เปล่า อ่ะ เดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ จะได้ไม่เสียเวลา เปิด สามสิบ เม็ดนะ ต้องการ ห้า ดาว โจรขาว อาร์เชอร์ โจรขาวชุดว่ายน้ำ ถ้าได้มานี่เฮลั่นเลย เพราะยังไม่เคยได้เลยครับ ขอให้ทองหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะผมได้ ห้า ดาวเยอะปีนี้ผมได้ ห้า ดาว แต่ผมได้แคตเตอร์มาตั้ง ได้มาสี่ตัวเปล่าวะ อิริยา พระถัง สกาดี้ แล้วก็เนโรแคตเตอร์ ปีนี้ถือว่าดวงดีกว่าที่คิด เปิดไปดูหนังไปเลยเนี่ย ไปนิด ขอ ขอเซอร์วัน เซอร์วันสามดาวสักนิด อ้าวมาแล้ว ถือว่า เริ่มต้นได้ดี กดปกติกดนานขึ้นเรื่อยๆนะ อ่ะลองดูขำๆ เพราะถ้าดันได้ดันเต้มานี่ก็ มาคอมโบกับ สกาดี้ผมได้เลยเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือ ไม่เหลือ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เหลือ ไป โอเค เอาจริงอะ ขอ สามสิบ เม็ดนะ โอเค ดูหมาซันดี้ก่อน หมาซันดี้
ทำไมอ๋อ
ไอเสียงมันเข้าเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเปิดตัวฟรีก่อน
เราแบงค์
ลุย
ชนะพล วิริยะกุล
โอ้ย จะเป็นลม
คนที่จะมาแย่งทุนเรียนฟรีด้วย
ผมก็ไม่ครับ เอ้า ได้ ซี ห้า ดาวมาเฉย
เดี๋ยวนะ
จะออกมาทำไม
ไม่ใช่แย่งแต่ว่าเราแบ่งทุนกันไม่ใช่หรอ
แต่เราไม่ได้อยากแบ่งกับเธอหรอก
เออ จะมาทำไมวะเนี่ย
แล้วเราคิดว่าเธอก็คงไม่อยากแบ่งเราจนจบม หกหรอก
โอเค โอเค ไปต่อ ดวงไม่ดี ซี ห้าดาวออกมาเนี่ย ถือว่าดวงไม่ดีนะครับเนี่ย
แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่
ผมไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอ
อ้าวหมาหมาแสนดีเจอเมิน ผมไม่ผมไม่ค่อย
ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
จะเข้าใจเท่าไหร่นะ
ก็จะมีคนเสียใจแค่คนเดียว
ในการที่เขาจะทำ
ก็คือคนที่ไม่ได้พิมพ์
ฉลาดเกมโกงเป็นเดอะซีรีส์เนี่ย ซึ่งมันเป็นหนัง
แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกัน
ภาพยนตร์มันดีอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะมีคนที่เสียใจสองคน
แล้วมันเพิ่งจะฉายไปไม่นานเนี่ย
ก็คือคนที่ไม่ได้พิมพ์ กับคนที่ไม่น่าพิมพ์
มึงก็ยังจะมาทำใหม่อีก ซึ่งดูๆแล้วเขาบอกจะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่อง แต่ผมดูๆแล้ว มันก็ทรงเดิมอ่ะ มันไม่น่าจะว้าวแล้วอ่ะ แต่วันนี้มันไม่มีอะไรดูไง เซ็งๆเลยเปิดมาดู แล้วก็เออไลฟ์ซะหน่อย เผื่อจะดวงดี เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์แล้วห้าดาวออกมานานละ เวลาบีทดวงดีก็ไม่ออก เวลายูกิดวงดีก็ไม่ได้ไลฟ์ เอาซะหน่อย เฟกแกนออเดอร์นี่น่าจะตอบโจทย์ แต่เฟกแกนออเดอร์นี่ผมแทบไม่แทบจะไม่ไม่เคยไม่ค่อยไลฟ์ออกเลย ไลฟ์แล้วไม่ค่อยจะออก วันนั้นนี่สกาดี้เล่นก็ไม่กล้าไลฟ์ แต่ดวงดีเกมอื่นจะมากกับอาร์คนงอาร์คไนท์เนี่ย หกดาวออกไปสองตัวกับตั๋วฟรี เงียบกริบ โอ้ย ตั๋วฟรีไม่ตอบโจทย์ เอาวะ เดี๋ยวสามสิบเม็ดแล้วกัน โจรขาว่ายน้ำออกมา ปุ๊บ ดองเพชรเพื่อเทศกาลนี้เลยเนี่ย ก็ขาดอาร์เชอร์อยู่ โอ้โหโถซีอีห้าดาวออกมานี่มาแย่งเรทแล้ว หนักแล้ว อาการหนักแล้ว
พ่อยืมเงินมาหาที่ใช้ไม่ดี
นี่แปลว่าเราต้องจ่ายค่า
อาการหนักแล้ว
pre-fix หมดละสามหมื่นนะพ่อ
มี มีทองไหม ไม่เปรี้ย ไม่เปรี้ยด้วย กิวเด็กมาทำไม ถมที่ได้แล้ว โอ้ย เงียบกริบ ซี อี ออก ถ้า ถ้า ซี ดี ห้าดาวออกเนี่ย โอกาสห้าดาวมันจะออกตามมามันน้อยอะ อืม ผมขาดอาร์เชอร์ห้าดาวเนี่ย แต่เซิร์ฟเวอร์นี่ผมมันหนักแคสเตอร์เนี่ยได้มาตั้งสี่ตัวเนี่ย จะเป็นลม ได้มาเยอะเกิน บางทีอยากได้ให้ครบครบคลาส
เคยเห็นแกในชุดไปเวทเลยอะ น่ารักดีดีนะ
นี่ไงไอ้พาริสนี่มันชอบ
แล้วนี่
หมาแสนดีป่าวะเนี่ย
เปลี่ยนใจแล้วเหรอจ๊ะ หรือว่ามาเพราะเหตุผลอื่น ข้างบนยังไงข้างล่าง
อ่า
จะบ้าเหรอ
ไปใส่กันซะแล้ว
นี่เราเป็นเพื่อนแฟนกันอะ ตกลงเรื่องที่แกเสนอ
โอ้โห หรือต้องไปอีกสามสิบเม็ดดีวะ
เราขอเสียค่าจ้างเทอมนี้สามหมื่น
เอาไงดีวะ
ได้ สามหมื่นสบายมาก
แต่เรามีข้อแม้ในการทำงาน
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอีกสามสิบเม็ดแล้วกัน เกลือก็เกลือไปเลย
แกกับเกรซจะได้คะแนนแค่สามในสี่ของเรา
ไม่ ซีเรียสอยู่แล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มมาเพชรต่อก็ได้
ที่ไม่ให้ใครสนใจเรื่องคะแนนแกโอเคไหม
เอามันพูดอะไรไม่ฟังหนังเลยเลย
ถ้าได้เกรดสามมันจะมีปัญหาวะ
ซีตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
ดีล
หนึ่งอย่าง
อืม
อาทิตย์หน้า
แต่ยังว่าแหละหลังๆผม
จะมีสอบวิชาคุณสมพล
ดวงดีเยอะไปแล้ว
พวกเราต้องเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อย
เอาไปอีกป่ะ แค่นี้แหละ อ่ะ ใจแลกใจเลย อ่ะ ปวดฟันว่ะ ปวดกราม พูดอย่างนี้ เฮ้ย มึงนิ่งจริงๆนะเนี่ย หกสิบเม็ด กับหกกับห้าตัวฟรี โอเค เฮ้ยแต่ตัวอื่นออกไม่ได้เหรอ ทองอื่นออกอ่ะ โอ้ย ไม่มี โชคแล้วหรือ โชคไม่มีแล้วหรือ นิ่งจริงๆนะเนี่ย สี่ดาวก็ไม่มาสะกิด สะกิดเลย โอ้โห นิ่งกิ๊บ สงสัยปลาโลมาจะไม่มาแล้ว ไม่รู้ไม่ค่อยถูกโชคกับปลาโลมามั้ง
ทำอะไรอยู่นะจ๊ะ
เปล่าค่ะ
โอ้โห ตามมาหลอกหลอน
เรายังลบอยู่
ซี อี ห้าดาว
แล้วหนูจะใช้อะไรลบอ่ะ
มาหลอกหลอนอีกอะ ซี อี สี่ดาว อืม
หนูจะฟ้องผอค่ะ หนูทำข้อสอบเสร็จแล้ว
เอาไงเอ่ย
ขอตัวออกจากห้องสอบเลย
ไม่มาหรือ นิ่งกิ๊บ อยากเก็บไว้เปิดกิลกาเมสนะ ไอดีนี้ เอาไงดีวะ
พวกเธออยู่ตรงนี้เพื่อในห้องคุยกัน
โอ้โห นิ่งกิ๊บ
จะไปไหน
ห้องน้ำค่ะ
เธอคงไม่อยากให้เพื่อนมาเกลียดเธอใช่ไหม
อ้าวมันจะโกงกันแล้วหมาแสนดี
คุณพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
เธอเรียนเก่งอยู่แล้ว เธอไม่ได้เดือดร้อนเรื่องผลการเรียน เธอจะมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำไม
เอาไงดีวะเนี่ยผม
คนที่เดือดร้อน
เซ็งอะเนี่ย
คือครู หรือว่าเพื่อนๆของหนูคะ
โอ้
ก่อนหน้านี้
ไม่ออกจริงเหรอวะ
ครูขู่ว่าจะกาหัวกระดาษหนูถ้าหนูหยุดเรียนอาจารย์
สามดาวนี่สามเม็ดนี่
แล้วอย่างครู ที่ให้ข้อสอบกับคนที่เรียนพิเศษด้วย
อ่า
แบบนี้มันเรียก
โอ้โหนี่มึงออกเป็นงานหลักเลยเหรอวะเนี่ย โมโหแล้วว่ะ
ก็พูดแบบนี้ไม่ได้
เฮ้ยผม
มันเทียบกันไม่ได้
อ่ะเกลือเกลือไปเลยไอ้เหี้ย
เธอเป็นเด็กเรียนฟรี
เกลือเกลือไปเลยวะ
พี่ให้เธอเรียนพิเศษ เธอไม่ได้ข้อสอบเหมือนคนอื่น
ไม่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เธอจะมาทำไมไม่ได้
โอ้โหเนี่ยดองมาตั้งหลายเดือนอ้าว อะไรเนี่ยอ๋อสีดาวสีดาว อ๋อยังดียังดียังดี เออ อุชิวากะมารุยังดีอยู่ดียังดี
เดี๋ยวก่อน
ดีกว่าไม่ได้เลย
เอามือถือเธอมานี่
มาอีกมาอีกมาอีกมีอีกไหม
เธอแอบอัดเสียงไว้ใช่ไหม
ยังดีกว่าไม่ได้เลย รู้สึกผมจะไม่เคยได้ด้วยอาจารย์ซินมาก็ดีอาจารย์ซินว่ายน้ำถูกโฉลกกับผมโอเคอยู่ โอเคอยู่คือตู้เนี้ยผมอยากอยากได้ไงมูซาชิผมไม่ได้สนใจไง
ว่าไงจ๊ะ
แกทำอย่างนี้ทำไมวะนี่เราบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่กล้ามายุ่งอะไรกับเราแล้วอะ
แล้วจะแชร์ลาเต้ใหม่
ยังไงวะเนี่ย มีแค่นี้หรือ อาเจอร์ห้าดาวไม่มีโอกาสแล้วหรือเรา โอ้อันเดอร์ซินว่ายน้ำ มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยอะครับ คงต้องพอตรงนี้แหละเก้าสิบเมตร ก็เกลือพอประมาณ เกลือพอประมาณ ผมบอกแล้วเวลาไลฟ์มันไม่ค่อยออกผมถึงไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ ไลฟ์แล้วชีวิตเป็นอย่างนี้ ไลฟ์เลยอะไลฟ์สาระไปเลยอะ แต่ก็ยังดีนี่โหเก้าสิบเมตรนี่ผมเปิด น่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เผื่อๆเยอะกว่าสกาดี้มั้งผมลืมแล้วผมต้องไปดูก่อน สกาดี้เปิดไปกี่เม็ด สกาดี้ผมเปิดกี่เม็ดนะ อืม โอเคแหละแต่ก็เป็นตามที่คาดแหละ โอ้ยหอกตัวอะไรเอ่ย อ๋อชิวากะว่ายน้ำเอ้ยอิบารากิว่ายน้ำเออโอ้โหยังออกให้สองตัวนะ โรนี้ โอเค อืมเดี๋ยวขอแคปภาพก่อน อ๋อก็ยังดีเก้าสิบเมตรได้สีดาวมาสองตัวว่ายน้ำ
水着に着替えたら
ดีกว่าไม่ได้เลย
不思議なことに修行時代の私に近づいてしまったようです。
อืม ดีกว่าไม่ได้เลย
鞍馬の山では遊びこそが修行である
ตัวนี้ก็โอเคโอเค
と教えられました。
กำแก้มได้
故にこれが今の聖堂。
เอ๊ะผมหมดไปกี่เม็ดวะสกาดี้ผมกำลังคิดอยู่
主殿、牛若といっぱい遊んでくださいますようお願いします。
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ยังออกมานะ ขอบคุณที่ยัง ยังมีจิตไมตรีต่อกัน อ้าวอิบารากิ
祭りなのだろう。
ตัวนี้ผม
そうかそうか。
เท่ากับ อิบารากิเบอร์เซิร์กธรรมดาผมก็มีสองเซิร์ฟเวอร์
霊気をいじられたことで
มาเวอร์มาเวอร์ชันว่ายน้ำแต่มี
我は祭りを堪能する鬼としてあり方を得たぞ。我は茨城童子。
เซิร์ฟเวอร์เดียว อิบารากิโตนี่
祭りをも凌辱するものである。
เอผมได้สกาดี้ไป กี่ดาววะ ผมต้องลงไว้สิ โอ้โห เฮ้ย ผมไม่ได้ลงเหรอวะ อืม อยากจำตัวเองไม่ได้ ตัวเองได้ไปกี่ดาว ที่ผมจดไว้นะ แป๊บหนึ่งนะ หมดไปเก้าสิบเมตรนี่หนักเลยเนี่ย ตีเป็นเงินนี่เกือบสามพันใช่ไหม เกือบสามพัน กำลังคิดอยู่กับสกาดี้นี่ผม หมดไปเท่าไหร่วะ เฮ้ย ผมไม่ได้จดได้ไงวะ หรือผมไปอยู่ในเพจวะ อึ้งเลย ผมไม่จดสกาดี้ได้ไงวะ เอ๊ะ จำได้ว่าจดไว้นะ เออ แต่ว่าไปโจรดำก็ไม่ได้จดหรอวะ อืม งงเลยวะ งงตัวเองอะ อ๋อ โจรดำกูมีจดไว้นะ โจรดำก็ไล่ไล่ไว้นี่หว่า อืม งงเลย ก็ไหนดูดิ ตัวน้อง ก็เอาเอา <laughs> เอาประมาณนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวขอดูตัวน้องหน่อย เอาประมาณนี้ดีกว่า การดี้เปิดไปเท่าไหร่วะ เออ ไหนขอดูหน่อย ดูอีเวนต์หน่อย เอาไปดูอีเวนต์หน่อยก็ได้ อีเวนต์ว่ายน้ำหน่อย สกาดี้มาประมาณ ประมาณ สกาดี้นี่ผมไม่สิบเต็มสิบเลยเนี่ย
ようこそ、レオナルド・ダ・ヴィンチの強化ラボへ。今日も元気に始めちゃおう。
โอ้ผมงงมาก ผมลืมจดไว้เหรอเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หรือดูก่อน อ๋อ รู้แล้ว โอ้โห หมดไปเท่าไหร่วะ สกาดี้ ตั๋วสิบหกใบ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อย รวมๆ สกาดี้กว่าจะออกนี่ แป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกผมมี สามร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ด ไอ้ไม่กี่หมดครับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ลบ สองสองแปด โอ้ สกาดี้โดนไปร้อยห้าสิบกว่าเม็ด สมราคา ร้อยห้าสิบ เม็ดนี่ก็ อึ้งอยู่ อืม เสร็จไว้ แนะนำอะไรใหม่เนี่ย ไหน ได้น้องใหม่ โอเค ได้ว่ายน้ำมาเยอะอยู่ ปีนี้ได้มาเยอะอยู่ ไหนวะ ต้องมีอีเวนต์ดิ
やあ。
เสียดายไม่ได้โจรว่ายน้ำ นี่อีเวนต์โบนัส นี่ อ่ะ มีประมาณนี้แหละ กำลังมีสิบตัวก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลย นี่สกาดี้ ยังไม่เต็มเลย
そろそろクエストに戻る？
โอเค
いいよ。
งั้นก็
その代わり。
จบไลฟ์ความเกลือ เพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> ไปหมดไปเก้าสิบเม็ด กับตั๋วอีกหกใบนี่ หนักเลย อืม ปีนี้ก็ต้องฝากไว้ก่อนแล้วกัน โอเค โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอให้ทุกคนได้เปิดได้ห้าดาว หรือหกดาวในเกมอื่นนะคะ ขอบคุณครับผม